เขาต้องมีคนอื่นแน่นอนเลย แต่ว่าเขาจะซื้อกินเหรอ คนอย่างเขาเนี่ยนะจะซื้อกินน้องเนี่ยโปรไฟล์ดี แล้วก็สวยน่ารัก หุ่นดีอะไรดีด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าโอเค ก็เลยกลายเป็นผูกสัมพันธ์กับน้องไปเลย
เป็นอีกหนึ่งดราม่าที่ทำเอาหลายคนสงสารภรรยาหลวง สำหรับกรณีของแอน รุจิรา ซี อี โอ สาวเจ้าของธุรกิจว่านหางแบรนด์ดัง ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวจับได้ว่าสามีที่คบกันมานาน เก้า ปี มีลูกด้วยกัน สอง คน แอบนอกใจไปกับผู้หญิงคนอื่นที่คบกันได้เพียง หนึ่ง เดือน หลังจับได้เธอก็ยึดทุกอย่างที่เคยให้สามีคืน พร้อมกับโทรไปคุยกับผู้หญิงอีกคน ตามสืบเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราว พร้อมประกาศเลิกลากับสามี ซึ่งทางด้านผู้หญิงคนนั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สด บอกว่ารู้ตัวว่าผิดที่เชื่อใจผู้ชาย คุยกันได้ประมาณหนึ่งเดือน แต่ผู้ชายทำทุกอย่างเพื่อให้มั่นใจว่าแยกทางกับภรรยาแล้ว ลองไปฟังเสียงที่ผู้หญิงคนนั้นอธิบายกันค่ะ
แกผิดใช่ไหมอ่าเรื่องนี้หนูผิด อืม เรื่องนี้หนูผิด ผิดที่หนูเชื่อเขาผิดที่หนูแบบว่าเออมั่นใจในตัวเขาว่าเขาเคลียร์กันแล้วเขาเพราะว่าเขาเขาเอาให้หนูดูว่าเออเขาเคลียร์แล้วเขาแบบนี้นะเออเขาจะดูแลแค่เรื่องลูกเขาเคลียร์แล้วตรงนี้ อืม เออเขาก็ขอคุยกับพ่อกับแม่หนูแล้วซึ่ง อืมเขาก็บอกเขามีปัญหากันมานานแล้ว
คือคุยกันได้ประมาณแค่ประมาณเดือนเดือนหนึ่งเขาทำทุกอย่างเลยเพื่อให้มั่นใจว่าเขาอะแยกทางกับแยกทางกับฝั่งนู้นแล้ว เออเคลียร์กันแล้วคุยกันแค่ว่าจะเออ จะมีแค่เรื่องลูกที่เขาต้องดูแลเขาจะทำหน้าที่พ่อที่ดี ส่วนเขาสองคนเขาบอกเขาไปเขาคิดว่าเขาไปต่อกันไม่ได้ แต่ส่วนลูกลูกเขาจะดูแลเป็นอย่างดีเขาจะ ไปรับไปส่งไปดูแลเหมือนเดิมให้ความรักลูกเหมือนเดิม
ส่วนทางด้านของแอนล่าสุดก็ได้ออกมาเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น พร้อมบอกว่าตัดสินใจไม่ฟ้อง เพราะรู้ว่ายังไงทั้งคู่ก็ไม่มีทางจ่ายได้อยู่แล้ว ให้ออกไปได้แต่ตัว สุดท้ายขออวยพรให้ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน ได้ซึมซับนิสัยของกันและกัน และเจ็บปวดด้วยตัวเอง พร้อมขออโหสิกรรม ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกต่อไป
พี่ร้องไห้หนักมากพี่โทรไปหาเพื่อนเพื่อนพี่อยู่บอสตันร้องไห้แบบ หนักอะเหมือนโลกสลายอะอืมก็ประมาณสัก เอ่อหกโมงเย็นอ่ะเขาก็เริ่มไป หาอะไรกินกันนู่นนี่นั่นข้างนอกเนาะพี่ก็คือเขาก็บอกว่าเอ้ยถ่ายรูปฉันไม่ได้นะคุณเดี๋ยวเขารู้อะไรอย่างเงี้ยพี่เลยบอกถ่ายมาชัดๆเลยค่ะถ่ายมาชัดๆเลยรู้ก็รู้อืมถ่ายมาให้เห็นเลยพี่ก็ระวังตัวหน่อยละกันไปเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าละกันอะไรเงี้ยอืมก็ถ่ายมาโอเค ไม่ได้พี่ต้องเก็บต่อพี่แบบพี่อยากจะตามนะไม่ได้แต่พี่ต้องเก็บต่อเพราะเพราะว่าพี่อยากรู้ว่า เลี้ยงเลี้ยงยาวหรือว่าแค่แบบ รายครั้งอืมถ้าพี่บุ่มบ่ามพี่จะไม่รู้พี่จะรู้แค่นี้มันไม่ได้พี่ต้องรู้ว่าเลี้ยงไหมเขาต้องมีคนอื่นแน่นอนเลยแต่ว่าเขาจะซื้อกินเหรอคนอย่างเขาเนี่ยนะจะซื้อกินอ่ะคือเขาอะเป็นคนที่กลัวโลกมากเขาเป็นคนที่รอบคอบมากแล้วเขาก็เป็นคนที่รอบคอบเรื่องพวกนี้มากเป็นไปไม่ได้อะที่เขาจะซื้อกินอ่ะอืม คือพี่ว่ามันแปลกเขาไม่น่าจะซื้อกินแต่ว่าเป็นใครอันเนี้ยต้องสืบน้องเนี่ยโปรไฟล์ดีแล้วก็สวยน่ารักเนาะแล้วก็หุ่นดีอะไรดีด้วย ก็อาจจะทำให้ อาจจะทำให้เขาเนี่ยก็โอเคด้วยคือคือมันมันก็ไม่ได้แบบคือคือถ้าถ้าซื้อมันก็อาจจะเยอะใช่ไหมเยอะคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรเยอะอะเออแบบผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าน้องไม่ได้ผ่านอะไรมาเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้งอืมแล้วน้องก็ดูดีด้วยเออแล้วก็อีกอย่างคือแฟนพี่เขาจะไม่จ่ายอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว มันเลยทำให้เอ้ยยิ่งได้คุยกับน้อง feel แฟนมันก็มีคนระบายด้วยเนาะเวลาไม่สบายใจอะไรเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ระบายด้วยก็เลยกลายเป็นว่าโอเคก็เลยกลายเป็นผูกสัมพันธ์กับน้องไปเลยอืมประมาณนั้น
โสดอะคือเราก็ตั้งใจที่จะไปเจอเขาก็แปลว่าเราก็ต้องคุยอะไรกับเขารู้สึกยังไงกับเขาคุยอะไรกันบ้างอะเราถึงจะไปอะ
เขาไม่รู้เหมือนกัน
อืม แล้วเราไม่เห็นหรอว่า Facebook เขามีลูกมีเมียแล้วอะไรเงี้ย
บอกว่าเขาเขาเครียดช่วงนี้เขาขอคุยกับหนูได้ไหม
อืมว่าเขามีภรรยาแล้วอะมีลูกแล้ว
ครับก็เขาเอาเฟซจริง add มาหาหนู
อือหือ จริงๆอันนี้มันไม่ได้เรียกว่าโดนหลอกนะน้อง มันเรียกโอเคตอนที่พี่จับได้อะเราเราจะโทรมาหาพี่แต่สามีพี่ห้ามถูกต้องไหมเออ
ครับ
ทำไมเราไม่โทรตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นรูปลูกเห็นลูกเมียใน Facebook ทำไมเราไม่โทรตั้งแต่ครั้งแรก ถ้าเราอยากถามพี่อะทำไมไม่โทรตั้งแต่ตอนนั้น เออแล้วการที่เราบอกเขาว่าเฮ้ย พี่เกรงใจเขาหน่อยไหม นั่นแปลว่าถ้าเขาตอบว่าไม่เกรงใจหรือเขาไม่สบายใจคือเราก็จะปล่อยมันอย่างนั้นเหรอ พี่พี่รู้นะเว้ยว่าเรารู้สึกดีกับเขาอะแต่คือแต่คือเขามีครอบครัวแล้วอืม
ครับ ครับ
เขามีลูกเขา เขาไม่ใช่ผู้ชายโสดอะเราก็ตั้ง
คือจริงๆอ่ะพี่อยากให้เขารักกันนะพี่อยากให้เขาอยู่ด้วยกันพี่ไม่อยากให้เขาไปนอนในคุกอ่ะพี่อยากให้เขาใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะอืมพี่อยากให้เขาได้รักกันพี่อยากให้เขาแบบเออได้แบบ ได้ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบเนี้ยเออแล้วจากที่พี่ดูมาก็นิสัยก็คล้ายๆกันอืมแล้วก็ดูจากวิธีคิดแล้วก็การกระทำแล้วพี่คิดว่าทางที่ถูกต้องอ่ะควรต้องอวยพรให้เขาอ่ะไปต่อพี่ไม่อยากให้เขาเลิกกันเลยนะตอนเนี้ยอืมภาวนาว่าอยากให้เหตุการณ์เนี้ยมันกดดันให้เขาเลิกกันได้ใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆจะได้รู้ว่าเป็นยังไงในสิ่งที่พวกเขาเลือก
นับว่าเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ เจอเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจขนาดนี้แต่มีสติ พยายามรับมือกับปัญหา แม้จะมีน้ำตาเพราะว่าสงสารลูก แต่สุดท้ายก็ขอมีความสุขกับลูกดีที่สุดค่ะ